ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหารถกระบะรีโว่ตัวรองท็อปผ่อนไม่แพงผ่อนเพียง เจ็ดพัน ตลอดสัญญาชมคันนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะนำรถกระบะนะผมอ่าลูกค้าท่านที่มองหารถกระบะค่างวดถูกๆอยากได้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับผมแนะนำมาชมคันนี้เลย มา สำหรับเจ้าคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO นะครับ Smart Cab สองจุดสี่ นะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองจุดสี่ เป็นตัวรองท็อปตัว E ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยเดิมทุกจุดนะครับผมสีสวยๆนะครับอ่ะคันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ เจ็ดพัน บาทฟรีดาวน์นะครับผมออกรถศูนย์บาทแน่นอนนะครับลูกค้ามาดูนะครับสำหรับคันนี้เป็นยังไงบ้างคันนี้ก็คือสีขาวเดิมโรงงานด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าเดิมสีขาวตัดดำมาด้วยโทนของโลโก้อ่าโตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับสีเงินแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็เป็นซื้อสวยพลาสติกดำนะครับป้ายทะเบียนกทมเดี๋ยวผมเปลี่ยนโอนย้ายมาเป็นอุบลให้นะครับผมในส่วนของไฟหน้าก็คือใสมากใสกริบไฟหน้าเดิมเคาะดูได้เลยนะครับผมไฟหน้าเดิมโรงงานตาไฟใสสวยนะครับด้านข้างก็ออกแบบมาสวยนะครับทรงแบบนี้ก็คือสวยมากรถกระบะนี่น่าใช้นะผมขนของอะไรก็ได้เยอะด้วยนะมามาดูตรงล้อกันต่อนะครับ อ่ะในส่วนของล้อยางนะครับผมให้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะเป็นล้อแม็กสีเทาแบบนี้เลยเป็นล้อแม็กอลลอยนะยางขอบสิบหกนะครับดอกยางสวยๆใช้งานกันยาวๆเลยนะนี่ดอกยางลึกๆสวยๆเลยนะครับลูกค้า มาชมกันต่อด้านข้างนะครับผมอ่ะด้านข้างในส่วนของอ่าหูกระจกจะได้เป็นแบบชุบโครเมียมมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับสวยโลโก้ไฮลักซ์อยู่ครบนะครับนี่มือเปิดชุบโครเมียมนะครับไปดูภายในกันต่อครับ มาดูภายในนะครับภายในก็คือสีดำสวยเดิมโรงงานนะครับส่วนพวงมาลัยก็มาพร้อมพวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้เป็น multifunction นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของระบบแอร์แบ็กสามลูกนะครับผมในส่วนของ ฝั่งคนขับสองฝั่งคนนั่งมาด้วยหนึ่งลูกนะครับคอนโซลกลางก็มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมเล่น อาร์ค ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธอะไรได้หมดเลยนะคันนี้ก็ถือว่าเดิมสวยนะครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับ ระบบเกียร์ก็มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้เบาะหนังคู่หน้าด้านหลังก็คือสวยเปิด cab ได้ด้วยนะครับกว้างนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะน่าใช้นะครับเพราะว่ารถใช้งานมาน้อยนะครับผมปุ่ม Eco Mode Power Mode มีให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับจะเร่งแซงหรือจะประหยัดน้ำมันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับกุญแจรีโมทครับมาชมด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับนี่แม็กไลเนอร์ นี่สวยเดิมนะครับแม็กไลเนอร์ใช้งานมาน้อยนะครับนี่รถใช้งานไม่หนักดูแม็กไลเนอร์เป็นหลักเลยนะครับผมสวยนะครับด้านหลังก็คือเดิมนะครับ เม็ด อาร์ คิว ซี จากโรงงานนะครับผมนี่นะครับผมสวยเดิมสุดๆนะครับแบบนี้ก็คือไม่เคยเข้าหลังหรือเข้าข้างมาเลยนะครับผมสวยงามมากด้านหลังก็คือมีไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับกระบะฝาท้ายมี มือเปิดฝาท้ายแบบชุบโครเมียมแถมกับฟันทนท้ายให้เรียบร้อยเลยนะครับลูกค้า ตอนนี้ผมได้สตาร์ทรถอยู่นะครับนี่มาดูว่าความนิ่มนวลของรถคันนี้นะครับผมนี่เครื่องยนต์เดิมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมทุกจุดด้านตรงนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับโรงงานเลยนะตัวนี้โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับผมนี่รอยค้ำฝากระโปรงเดิมๆด้านข้างมีแผ่นเพจมีมอกเดิมจากโรงงานนะครับที่สำคัญคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ อี นะครับผมปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวดประมาณ เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาเลยนะครับผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะผมฟรีภาษีพรบและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มที่สำคัญออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะครับผมเช็คเครดิตให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอ่าก็สามารถฝากเช็คเครดิตได้เลยนะครับผมอ่าถ้าหากลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้นะผมโทรติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ